วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายเกษมเกษมสุข หัวหน้าวิทยากรค่ายพุทธบุตรจังหวัดฉะเชิงเทรา นำนางสิริเพ็ญราชเจริญและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงฉัตรประอรงามอุโฆษกรรมการบริหารมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำนางณดาประไพสุจริตกุลและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนโครงการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ นายสุรชัย อจลบุญ อธิบดีกรมป่าไม้ นำคณะผู้บริหารกรมป่าไม้ และผู้บริหารบริษัทราชกรุ๊ปจำกัดมหาชน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบโครงการ คนรักป่าป่ารักชุมชน เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พร้อมทั้งกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงาน ครบ สิบห้า ปีของโครงการ ในโอกาสนี้ ผู้แทนป่าชุมชนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดโครงการคนรักป่าป่ารักชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย